โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับอัปเดตประจำสัปดาห์กันนะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมแล้วก็อะไรที่มันควรที่จะเล่นในสัปดาห์นี้นะครับผมโอเคอย่างแรกเดี๋ยวผมพามาดู
You know the deal.
รถตู้ของวันนี้ก่อนนะครับ ที่มันขายอาวุธนะฮะ มันจะอยู่ที่ กลางๆของ map ขวามือนะครับ อยู่ประมาณตรงนี้นะฮะ สามารถ warp มาได้เลยนะครับผมสำหรับของที่ ขายก็จะเป็น
Make it quick. Hell of a price, huh?
มีด
Won't be here forever.
ไม้เบสบอลนะครับผม Machine Pistol Machete
That's the very latest.
Railgun นะครับผม Heavy Sniper
Just so you know, that's a limited time offer.
แล้วก็ M16 นะครับ แล้วก็ Sweeper Shotgun นะครับ ส่วนอาวุธขว้างก็จะเป็น Molotov Grenade แล้วก็ ระเบิด Proximity Mine นะครับผม แล้วก็ Body Armor เหมือนเดิมนะครับ ไม่ค่อยมีอะไร สำหรับ Body Armor นะฮะโอเคสำหรับ ภารกิจที่มันคูณ 2 ในสัปดาห์นี้ก็จะเป็น
You should probably get out of here soon, too.
ของ MC นะครับ จะเป็น Weed นะครับผม Weed นะครับ เราจะ สามารถ
No one followed you, right?
เวลาเราไปปล้น supply นะครับ มันจะปล้นได้คูณ 2 แล้วก็speed ในการผลิตนะครับ มันก็จะคูณ 2 นะครับ แล้วก็จะมีอพาร์ตเมนต์นะครับ ที่มันลดราคา 30% นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีครับ โอเค หรือไม่ก็อยากเปลี่ยนย้ายสถานที่นะครับผม โอเค แล้วก็มีอะไรอีก ลองดูรถดีกว่ารถ Legendary Motorsport ครับ 2 ประตูนะครับผม อยู่ไหนนะ นี่ ทิโก้ทิกอนใช่ไหมอ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านว่าทิกอนหรือว่าทิกออนเนี่ย <laughs> จาก2 ล้าน 3นะครับ เหลือล้าน
Come on,
6นะครับผม
talk.
โอเคเราไปดู
What are you looking for?
4 ประตูกันดีกว่า สำหรับ 4 ประตูนะครับ ก็จะเป็น นีออนนะครับผมจากล้าน 5เหลือ 1 ล้านนะครับ ลด 30% นะครับ โอเค มีอะไรอีก แล้วก็จะมีภารกิจเป็น mission นะครับกด ESC Online Job Play Job Rockstar Create นะครับผมแล้วก็ไป นี่ไง RC Tank อยู่ใน Stunt Rack นะครับผม คูณ 2 นะครับ ผมก็ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะคูณเยอะแค่ไหนนะครับผมสำหรับ RC Tank นะครับผม อยู่ใน Stunt Rack นะครับผม ใครว่างๆก็ลองมาเล่นได้ครับ เล่นเอาสนุกนะฮะ Deathmatch ไม่น่ามีแล้วมั้ง เฮ้ย Deathmatch มีนะครับผม เป็น Thermo Crush นะครับ คูณ 3 เดี๋ยวว่างๆจะลองมาเล่นดูนะครับ
Check out my sale items.
ว่ามันได้ ตังค์เยอะไหมอะไรยังไงนะครับผม
Everything but the
โอเค สำหรับ mission นะครับผมก็คูณบ่อยอยู่นะเอาจริง ก็มี Bus to the World นะครับคูณ3นะครับ2คนก็เล่นได้นะฮะ เดี๋ยวลองไปเล่นดูนะครับผมแล้วก็ Dipping นะครับ Cash Dipping คูณ3นะฮะ
Got any ID?
สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ <laughs> น่าจะง่ายนะเอาจริง mission เนี่ย อันนี้เหมือนกัน going down the go going down the go ช่วย20ก็เล่นได้โอ้โหคูณ3เดี๋ยวลองมาเล่นดูแล้วลองเล่นโซโล่ดูอาจจะได้ตังค์เยอะ รถ MCIP นะครับผม No smoking เฮ้ยคูณ3เยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวลองไปเล่นดู mission น่าจะได้ไม่ได้เล่นเอาตังค์หรอกเล่นเอาสนุก <laughs> Set address so กับน้ำมัน
You hear a gang war's on the way? Let me know. I'll stock up.
Short trip find up short trip find up go cash โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะครับผม เดี๋ยวมันจะมีชุดอยู่เดี๋ยวพาไปดูชุดก่อน
You didn't see.